น้องแมวใครผิวหนังกำลังเป็นแบบนี้อยู่บ้างนะคะ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ รู้ไหมว่าบางคนเนี่ยจะคิดว่าเป็นเชื้อราแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เป็นอะไรเดี๋ยวมาดูกันค่ะ ช่วงนี้นะคะ เจอน้องแมวที่มีปัญหาโรคผิวหนังแบบนี้บ่อยมากเลย มีอาการคันนะคะ มีตุ่มนะคะ ผิวอักเสบ รวมไปจนถึงบางตัวนะคะ ก็คือเลียแล้วก็เกาจนขนร่วงขนบางไปเลยนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่น้องแมวมีอาการคัน อย่างเช่นเกามากกว่าปกติ เลียมากกว่าปกตินะคะ ให้สงสัยเลยนะคะ ว่ามีแนวโน้มว่าจะเป็นเรื่องของภูมิแพ้ค่ะ สาเหตุของการแพ้นะคะ ก็จะมีสามกลุ่มใหญ่ อย่างเช่นอันแรกนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของแพ้น้ำลายหมัดนะคะ เราก็จะเรียกว่า Flea Bite Allergy คำว่าแพ้น้ำลายหมัดนะก็แปลว่าแค่มีเศษขี้หมัดหรือว่าน้ำลายนะคะ แม้จะไม่ได้โดนตัวหมัดกัดเนี่ยสามารถกระตุ้นให้เกิดการแพ้ได้แล้วนะคะ อันเนี้ยถ้าเป็นไปได้นะคะ เราจะต้องควบคุมเรื่องเห็บหมัดนะคะ ก็จะช่วยเรื่องตรงนี้ได้เลยนะคะ แต่ต้องควบคุมอย่างเคร่งครัดนะคะ อันที่สองที่ทำให้เกิดการแพ้ในน้องแมวได้นะคะ คือเป็นพวกของสิ่งแวดล้อมนะคะ อย่างเช่นเป็นพวกไรฝุ่นนะคะ รวมไปถึงถ้าออกไปนอกบ้านก็จะมีพวกเกสรดอกหญ้านะคะ เกสรต้นไม้ต่างๆเนี่ยค่ะ ก็ที่จะทำให้กระตุ้นเกิดการแพ้ได้นะคะ อันที่สามที่ทำให้น้องแมวแพ้ได้ก็คือเรื่องของอาหารนะคะ ก็จะเป็น food allergy นะคะ ถ้าอยากรู้ว่ารักษายังไงรอติดตามคลิปถัดไปนะคะ